หลวงปู่กำลังมาสร้างอยู่ สร้างป่าไม่ได้สร้างอาคาร อาศัย ได้พักต้นไม้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ปลูกเมื่อวานนี่ร้อยกว่าต้น จะค่อยไปดูให้มันใหญ่ก่อน สถานที่นั่งตามแนวทางของพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ไม่ได้ตรัสรู้กุฏิสวยๆงามๆโบสถ์งามๆ จึงได้เชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ป่าเราก็แสวงหาบุญที่ป่า ไม่ได้แสวงบุญหาข้าวต้มขนม ในป่ามันเรียบง่าย ต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียบง่ายไม่มีแดดสักที เขาจะนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ร่มตลอดวันยังค่ำ คืนยังรุ่ง ไปบอกออกต้นญาติโยมลูกหลาน เวลาไปเยี่ยมหลวงปู่ไปกราบหลวงปู่ก่อนข้างคืนก็มิแต่จะเข้าหาโรงแรมโอ้ยทำมาจากไปพักโรงแรมทำไมจะเที่ยวข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลแท้ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาอันตราย แทนที่จะไปวัดไม่ใช่ มรรคผลนิพพานอยู่โรงแรมนี่ เข้าโรงแรมก็มีแต่เครื่องยั่วยวนกวนใจ มาจากบ้านก็มีแต่เครื่องรูปเสียงกลิ่นรสเข้ามา วัดแล้วก็ยังมาหารูปเสียงกลิ่นรสอีกอยู่โอ้ย เสียค่ารถค่าลาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเท่าไหร่เท่าไหร่ บางทีมาจากโน่นสิงคโปร์ <coughs> มาเล <laughs> ยิ่งมาเลยิ่งเทศกาลมาเยอะ แต่พวกมาเลไม่ไปนะหลวงปู่ว่าไม่ให้ไป ถ้ามาทำบุญเราไม่ต้องไปนอนโรงแรมเลยบอก บางแห่งบางวัดมีเช่าโรงแรมให้ดู ให้ลูกศิษย์ลูกหาอยู่พักผ่อนโอ้ย มันก็โกหกตนเองหรอก โกหกแก่ติพี่น้องโกหกหมู่พวกว่าไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญเลยไปหาข้างโรงแรม เออ บุญไม่ใช่อยู่ที่โรงแรม